ในเดือนหน้าแล้วครับพี่น้อง ชมบรรยากาศครับ มีกินต้มไก่ครับพี่น้องเอ้ย ว่าละเอียดเอียดยาน้ำ เป็นผู้ได้รับบุญบั้งไฟครับคุณจะได้กิน โอ้โตโตโต โต โต คำว่างานนี่สัวสิแล้วเด้เนาะงาน งานคนตายนี่เนาะ มันบ่แม่นขี้ขี้เด้เนาะ สัวสิแล้วสิทั่วเด้เนาะ
ผู้ใดผู้ใดเห็นนั่น ผู้เห็นพุ่งวางไว้เด้อเลย
ผู้ใด
พุ่งขึ้นไปได้ว่าไงเอ้า พุ่งกันเกียร์ทุ่งดีกว่า ตอนนี้ครับสอนเราอย่างได้เอ้าต้องให้ประกันตัวว่าเด้อแต่อ่าน เดี๋ยวทุ่ง
เสียทุ่ง
โอ้นี่ลงมือเองเลยวันนี้
หักเด้เนี่ย ลงไว้เองครับลงมือเอง ไก่คนละเอียดเอียดยาน้ำครับผมนี่อืม
อีกแล้วไก่กูตายอีกแล้วเลยครับเนี่ย
อืม แต่อันอันตาบุญไฟครับว่าได้กินจักเทียค่าแต่นั้นค่านี้อืมติดธุระหลาย
คือเราหลายเนี่ยมันกินได้คนตรงนี้เราหมดแล้ว
อืม <laughs> เบียร์ก็หลายไปอู้ ไอ้ควน เมื่อเบียร์ยังอยู่เงี้ยนอยู่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกยายอิ๋วมา เอามากินต้มไก่แล้ว <laughs> เอาเอาเมียเอาเมียว่ากินต้มไก่อยู่บ้านตะเพียงเนาะเออเดี๋ยวสิเด็ดมาสั่นว่า นี่เท่าเงี้ยนั่นแหละเรื่องประมาณนี้ คิดจังได้เราเบียร์ไปให้กันกินย่ำมื้อเช้าเนาะ <laughs> มันก็แล้วจัดเท่านั้นแล้วดอก เฮ็ดได้อยู่เด้อจังซี่แต่ว่าคั่วนี่คั่วบ่เปลี่ยนเด้อ ลกไก่ลก
หาเยี่ยมเนาะ
ลกลกได้อยู่ สาลกขนดูซื่อเนาะ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้นี่ถ้าซื้อน้ำบ้านนี่อยู่สองร้อย แปดสามร้อยนะครับนี่ครับพี่น้องถ้าซื้อน้ำไอ้นั่น
พูดแล้ว
แปดสามร้อยครับ ว่าแม่นมากหรอบ่เตะเตะบอลไอ้น้อยกับอันไอ้มุ่น ไปเตะบอลดูไปวะ
ไปถามเขาเลย
เอาเขาถามมันไอ้ ลูกน้องเล่าอยู่หั่นนะแล้วว่าไปเตะบอลหั่นแต่บ่บอกบ่บอกเวลาไปเตะโดนไปแต่ส่วนมากเขาเตะยังบ่เลี้ยงมันบ่
เอาปกติมันเหมือนหลังนี่เตานี่นั่น
โอ้
เข้าดูเทียม
มื้อนี้ เชี่ยไก่ ไก่มันหลายครับอยู่อันอยู่นี่ครับแต่อันยังก็ไอ้นั่นยังก็ อันตะหมาเศร้ากัดไก่มานี่ครับ ใครเนี่ย
เรื่องของแหลมหลาย
เออเดี๋ยวตะกี้นี่โอ้ยหมามากัดไก่ของ ของอันคนละเอียดครับจนสิเมิดครับ ตะกี้กินไก่น้อยกว่านี้เนาะเฮ้ยเนาะ
การยิ้ม
บ่แม่นได้ตะกี้ไก่ไก่ไงอยู่เด้ส่วนสิกินได้เด้อตะกี้ อืมหมาคาบไปหมดกับอันหมากัดไก่เนาะก็ <laughs> ไอ้แหลมเอาไปซะไอ้แหลมเราก็เอาไปลกกินเสียเนาะตอนนั้นเนาะ
ว่ามือไปแล้วหลายจะบอกเขาไปเอา
บ่
เขาไปหายมาหน่อยแล้วเมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
อืมไก่ย่งอ่ะนะ
ไอ้เขาหายแน่ไอ้เราสื่อแน่ไอ้เราบอกแน่
อืม โอ้ซื้ออะไรล่ะหัวหน้า เอาก็ถือเถอะวะ อุ้ย เอาเพิ่งยิงใส่หนีคือตายวะ ไก่ไก่เนาะ ยิงใส่หนีเลยอุ้ยหอดฝีเลยคือตายวะ โอ้ยโอ้ ทานหมดครับ หมูพวกมาดู
สอบด้วยกันนะ
<laughs> สอนนึงจนหมด
เขาข้างในบ้านออกมา เด็กหน่อยมาโดยอยู่นี่ทุกมือแล้ว
ตะกี้นะ
ช่วงมันหัน
อืมเขาก็บ่มาท่วมเด็กหน่อยเดียวอ่ะ
มาตั้งคืน
โอ้ลูกไส้มาตั้งขึ้น
เมื่อเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองบอกว่าคือบ่นอนอยู่หมู่เลย ญาติผีมันว่า
เออ อีสานบ้านนาเขาครับ บานนี้โรคคนในแล้วผู้ขั้วขั้วเด้อบานนี้เด้อพะเนี่ยขั้ว
อันเด่นเขาไปซ่าไปเส้นละ
อืม เอาเลยวะ
น้ำลูกนี่กัน
อันนี้มาจากห่วยตู้ผู้ได้ไหมของตู้บ่ แม่ของตู้บ่นี่
เอาอย่าง
จากห่วยผู้ได้นี่ เมื่อนฝนตกแห้ง
เดี๋ยวมาไป เดี๋ยวเอาไปอันน้ำ
นั่นละเมื่อนฝนตกแห้งเลยนั่น เลยเลยเอาไปกลางนั่นไปใส่ดัง ไปมันถือโทรศัพท์ อืมหอมห้วยด้วยครับ น้อง อีสานบ้านนาครับเป็นสี่แหละครับพี่น้อง เอาแบบธรรมชาติ แผนกคั่วแผนกปรุงตั้งหากด้วยครับ แผนกไฟนี่ตั้งหากอีกด้วยครับพี่น้อง
ต้มจังหวะนี้เลยจ้ะ
ได้พอหาร้อยไปเดี๋ยวนี้
พี่พี่พี่ว่าพี่
จะเพิ่งย่างกัน ย่างให้เนื้อ ไก่อบอบควน อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ นี่ประมาณ อ่าสองโลครึ่งนี่ครับพี่น้อง ต้มไก่ ใส่ใบมะขามอ่อน นี่หนึ่งเขาพี่น้อง ได้อยู่ ถ้าหม้อหนึ่งนี่บ่ได้หนึ่งเขาแม่นบ่
บ่
โอ้เฮามาต้มได้
เออ
อืม